เพจซุปเปอร์ไก่ช็อปขาย ID อีกหนึ่งช่องทางในการซื้อขาย ID เกม Free Fire ให้บริการขาย ID Free Fire ราคาถูกเริ่มต้นที่หลักร้อยบาทเท่านั้น และทางเพจซุปเปอร์ไก่ช็อปขาย ID ยังมีบริการรับฝากขาย ID เกม Free Fire รับซื้อ ID ราคาร้อนให้ราคาสวยพร้อมจบทุก ID และทางเพจยังรับเป็นกลาง ID เกมออนไลน์ทุกรูปแบบ และให้บริการรับแก้เฟซติดยืนยันตัวตนเฟซใครที่มีปัญหาสามารถทักเพจซุปเปอร์ไก่ช็อปมาได้เลย เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจ แล้วมาใช้บริการที่เพจซุปเปอร์ไก่ช็อปขาย ID เพจจริง ต้องมีผู้ติดตามมากกว่า 20,000 คนเท่านั้น หรือคลิกลิงก์เพจที่ใต้ description ได้เลย ก็สวัสดีทุกคนด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Teacher X2 อยู่กับผมครูต้วย 56 มม และนี่ก็เป็นคลิปการฝากขายรหัสอีกเช่นเคยครับทุกคนครับนะใครนะครับที่สนใจอยากจะฝากขายรหัสสินค้าไหนๆนะครับอยากจะฝากขายรหัสหรือซื้อรหัสนะครับนะก็สามารถทักเพจมาได้เลยนะครับทุกคนครับนะค่าฝากขายก็มีเพียงแค่ 10% เท่านั้นครับอย่างเช่นคุณอยากจะฝากขาย500 บาทนะครับค่าฝากก็50 บาท คุณอยากจะฝากแค่300 บาทนะครับ400 บาท200 บาท ค่าฝากก็เอาราคาไปหาร 10 ครับราคาที่คุณตั้งนะครับไปหาร 10 นั่นเองครับอย่างเช่น ID นี้ถ้าฝากขาย 1,000 บาท ค่าฝากนะครับนะก็แค่100 บาทเท่านั้นเองครับทุกคนครับสำหรับใครอยากฝากขายนะครับใครที่มีเงินเท่าไหร่ก็ฝากขายได้เท่านั้นนะครับทุกคนครับคุณมีเงินเยอะคุณจะตั้งราคาฝากขายเป็นล้านก็ได้เหมือนกันนะครับทุกคนสำหรับใครที่สนใจซื้อ ID ไหนนะครับนะก็ให้ทุกคนนะครับดูที่เลขรหัสสินค้านะครับเลขรหัสสินค้าเนี่ยอย่างเช่นรหัสนี้615นะครับราคา 1,000 บาทเชื่อม Facebook เลขรหัสสินค้าคือเลขนี้นั่นเองนะครับทุกคนต้องดูที่ใต้ description ก่อนนะครับว่ารหัสสินค้านั้นอยู่หรือไม่นะครับแล้วมันขายออกแล้วหรือยังนั่นเองครับเพราะผมกำกับไว้อย่างแน่นแฟ้นเลยนะครับทุกคนยังกระชับเลยอ่ะผมกำกับไว้อ่ะหรือว่าใครที่จะซื้อโค้ด S ไปสุ่มคาตานะนะครับก็มีเหมือนกันครับทุกคนครับนะถึงหมดเขตวันที่31พฤษภาคมใครที่ยังไม่มีคาตานะ S สุดเท่สุดแรขนาดนี้ก็อย่าลืมมาซื้อไปสุ่มกันได้เลยนะครับทุกคนครับนะครับโอเค ครับอยู่กับรหัสสินค้า 615 ในราคา 1,000 บาทถ้วนครับนะมาด้วยเลเวล52 ไลท์6940 ขั้นสูงก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนครับนะดูที่แฟชั่นเครื่องแต่งกายกันบ้างไม่ว่าจะเป็นอโลกอะไรต่างครบเซตครับมาดูกันที่แฟชั่นครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นเซตของหัวพี่ตรงพี่ตุลหัวขาวของเราตามนี้ครับใส่หัวพี่ตุลแล้วเท่ครับนะกล้ามดำของเราก็มีครับทุกคนมาดูแฟชั่นครับเสื้อผ้าแมสเก็บทรงนิดนึงครับทุกคนครับหนวดคงหนวดขาวหลายคนที่ต้องการครับนี่เลยครับนะแฟชั่นเสื้อผ้าของเราครับนะไม่ว่าจะเป็นอธิวราเดอะเอ็นอะไรต่างๆนะครับ The Endless นั่นเองครับ โหเซตอะไรต่างๆครบเซตเลยนะครับทุกคนมาดูกันที่แฟชั่นกางเกงกันบ้างครับกางเกงของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกางเกงกล้ามดงกล้ามดำของเราก็มีมาเหมือนกันครับนะชุดกล้ามดำของเรา 1,000 บาทเท่านั้นเองครับทุกคนครับถ้าคุณเอานี่ครับนะรองเท้าผ้าใบคาร์บอนสปีดครับ กล่องของเราครับทุกคนแพ็กเกจตัวละครอื่นๆอีกมากมายครับคิตตัน17 ลูกแก้วอันอื่นเยอะครับทุกคนครับมาดูที่ตัวละครของผู้หญิงกันบ้าง ตัวละครของผู้หญิงเนี่ยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นตาดงตาแดงของเราครับนะหัวของนี่เลยครับหมวกก็มีครับนะแฟชั่นซูเหมยฟางครับ หนวดคงหนวดขาวครับแฟชั่นตาแดงครับธงชาติบราซิลแรงต่างเสื้อแรงแดงซีซั่น18นะครับเป็นเสื้อของผู้หญิงครับเสื้อแรงแดงซีซั่น18นะครับกางเกงรองเท้าครับทุกคนครับก็ตามนี้เลยครับทุกคนสุดเซตมาดูกันที่คู่หูตัวละครกันบ้าง คู่ของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนกฟีนงฟีนิกครับทุกคนเลเวล6กันเลยทีเดียวครับนั่นลิงบาบูนอะไรต่างๆครบเซตครับคอลเลกชันท่าทางไม่ว่าจะเป็นท่า Showtime ครับทุกคนท่าตีลังกาท่า Baby Shark ครับท่าถ่ายรูปเซลฟี่นั่นเองครับทุกคนครับนะตั้งตึงแลๆกระเป๋าสะพายสุดเทสแลกล่องดวงใจไซตามะยานพาหนะ airboard ของเราร่มชูชีพของเราก็มาด้วยนี่ครับทุกคนแล้วก็ภาพพื้นหลังนั่นเองต่อไปดูกันที่รูปภาพครับ A B C ถึง Z ตาของเราก็นี่เลยนะครับอาวุธปืนกันบ้าง ว่าจะเป็น M4 ครับทุกคนครับนะอันนี้ 3 วันเลยครับ AKP ดิบ M14 สกาเมกาโลดอนครับทุกคนครับนะนี่เลยนะครับสำหรับใครที่อยากเอาไปอัปเดตนะครับก็เอาไปได้เลยนะครับทุกคนฟาร์มัสของเรา SVD XM8 AN94 SMG ที่ UMP MP5V SMP40 ครับ P90 นั่นเอง shotgun นะครับ sniper pistol ของเรามาลีกระทะ1รูปแบบครับ pistol ของเรานี่ครับนะมาลี1มาเบสบอลคาตานะครับทุกคนครับนะนี่เลยนี่ครับทุกคนครับนะระเบิดมืออีก8รูปแบบ ice wall อีก8อันครับทุกคนอาร์เธอร์ของเรามาด้วยตามนี้ในราคา 1,000 บาทเชื่อม Facebook ถ้าใครสนใจทักเพจมาได้เลยนะครับโอเคครับตอนนี้ก็มี clan มาขายอีกเช่นเคยครับทุกคนครับนะ clan เกียรติยศ 173,597 ครับขายในราคา 250 บาทนะครับ clan นี้เลยนะครับทุกคนครับนะชื่อ clan ว่า SD.55 ครับหรือว่าใครที่จะซื้อไปแล้วก็เอาไปเปลี่ยนชื่อเองก็ได้ครับทุกคนครับเกียรติยศ 173,597 ถ้าใครสนใจทักเพจมาได้เลยนะครับทุกคนครับว่าจะซื้อ clan ไหนนั่นเองนะครับ โอเคครับอยู่กับร้านสินค้า 616 ในราคา 1,200 บาทเชื่อม Facebook นั่นเองครับทุกคนครับมาด้วยเลเวล 55 ไลค์936 สิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนครับนะหัวค้างคาวสุดเท่สุดแลที่ไม่นำกลับมาขายตาม GM บอกนะครับตัวละครของเราครับตึงๆเท่ๆแลๆเลยนะครับทุกคนครับไปดูที่แฟชั่นการแต่งกายบ้างครับนะ มันจะเป็นหัวล้นไซตามงไซตามะครับเซตแล็กนาล็อก บอกเลยว่าตึงๆครับทุกคนครับนะหัวเจ้าชายของเราครับบีสปินนั่นเองครับ เจ้าชายอสูรครับทุกคนครับมาดูกันที่แฟชั่นแว่นตาครับนะแล็กนาล็อกของเราครับ 1,300 บาทเท่านั้นเองครับนะหัวกระต่ายผู้สิ้นหวังของเราก็มีมาครับนะหน้ากากบุรุษปริศนาครับดูแฟชั่นเสื้อครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นชุดนอนไซตามงไซตามะของเราก็มีมาให้ครับทุกคนครับกล้ามเจ๊ปูลูกบวชเสื้อแรงแดงซีซั่น19บอกเลยว่าตึงๆแรงๆกันเลยทีเดียวครับทุกคนครับนะไม่ว่าจะเป็นบีสปินครับทุกคนเอาเรื่องเหมือนกันนะครับทุกคนครับบุรุษปริศนาอะไรต่างๆครบเซตครับเทควันโดกางเกงครับทุกคนครับชุดนอนไซตามะที่บอกว่า เป็นของแท้ไปที่เรียบร้อยครับทุกคนครับนะแล้วก็กางเกงปีกนกบอกเลยว่าไม่ต้องผสมไม่เสียเวลานะครับทุกคนครับใส่แค่กางเกงเนี่ยบอกเลยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับรองเท้าผ้าใบเลดไอใส่เซตนี้เข้าไปบอกเลยว่าหล่อเท่เลท่อนะครับนะสำหรับใครใส่ให้ลงอะไรเนี่ยไม่ควรพลาดแน่นอนครับกล่องแพ็กเกจบัตรอื่นครับทุกคนมันจะเป็นพิมพ์เขียวครับคริสตัลของเราก็ตามนี้เลยครับทุกคนไปดูกันที่แฟชั่นตัวละครของผู้หญิงกันบ้างนะครับตัวละครของผู้หญิงเนี่ยนะครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นนี่เลยนะครับทุกคนครับนะเซตแบบว่าตึงๆกันแรงแรกนะล็อกของผู้หญิงทั้งชายทั้งหญิงเอาเรื่องเหมือนกันนะครับทุกคนครับนะ 1,200 บาทเซตแบบเจ้าหญิงแบบ Beauty Prince ก็มีเหมือนกันครับทุกคนครับนะเซตแบบสารการเลดเฟรมซูเหมยฟางหน้ากากแบบนี้ก็มีมาให้นะครับทุกคนไปดูที่นะครับแฟชั่นเครื่องแต่งหน้ากันบ้างลาย paint หน้าเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวครับทุกคนไปดูที่แฟชั่นเสื้อผ้าครับ เสื้อผ้าของเราก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนครับนะไม่ว่าจะเป็นชุดทรงชุดเซ็ตครับนี่เลยนะครับกางเกงของเรา 1,200 บาทเท่านั้นเพราะว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับกับไอเทมแบบว่าเยอะแยะมากมายครับต่อไปนะครับดูกันที่คู่หูตัวละครกันบ้างครับทุกคนคาตานะก็มีนะครับนั้นไม่ว่าจะเป็นนกฟีนิกอะไรต่างๆครบเซตครับคอลเลคชันท่าทางกันบ้างท่าแบบว่าจิบน้ำชงน้ำชาท่าหัวเราะท่าสวัสดีครับทุกคนครับก็มีมาให้นั่นเองครับ นะครับทุกคนครับในกระเป๋าสะพายสุดเท่สุดแรงครับกล่องดวงใจไซตามงไซตามะยานพาหนะแอร์บอร์ดสุดเท่สุดแรงของเราร่มชูชีพครับทุกคนครับภาพพื้นหลังเราก็นี่เลยนะครับทุกคนครับรูปภาพ ABC ถึง Z ต่างเราก็ตามนี้มาดูอาวุธปืนกันบ้างครับอาวุธปืนว่าจะเป็น M4 AK M14 สกากอซ่า SKM 29 ฟาร์มัส XVD XM8 M60 ครับปืนพลาสมากัน SMG ที่ UMP MP5 MP0 ครับทุกคนครับ MP5 เป็นไง P90 ของเรานะครับนะทอมสัน G15 shotgun ก็นี่เลยครับลูกซอง EVO สีขาวครับสปงสเปซสไนเปอร์ครับนะนี่เลยนะครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นตามนี้นะครับมารีกระทะ5รูปแบบมีดตัดไม้วิดบอลคาตาน่าไฟดีหน้าล็อบบี้ฟิตของเราระเบิดมืออีก12รูปแบบไอวอลอีก3อันอาร์เธอร์ของเรามาด้วย M79 Gatling ในราคา 1,200 บาทได้แบบว่าแล็กนันล็อกสุดเทสแลทั้งชายทั้งหญิงแลๆกันเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับอยู่กับรหัสสินค้า 617 ในราคา 1,000 บาทเชื่อม Facebook นะครับนะมาด้วยเลเวล 66 ไลค์ 3,967 ไลค์เยอะมากสิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้เลย นะครับทุกคนครับหมัดไฟไซตามะของเราครับนี่เลยครับนะ GM บอกเลยว่าเป็นหมัดแลใช่ปะทุกคนครับนะว่าจะเป็นตัวละครโกโน่อันโลกฮายาโตะบูฟ่าตัวหล่อเท่ๆกันเลยทีเดียวครับทุกคนครับนะไม่ว่าจะเป็นหัวขาวก็มีมาให้ครับ 1,000 บาทเท่านั้นเองครับทุกคนครับสำหรับใครที่แบบว่าตามหา ID 1,000 บาทมีกล้ามดงกล้ามดำหัวขาวนี่เลยครับทุกคนครับ ID นี้นะครับเหมาะสำหรับคุณแน่นอนครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นผ้าปิดปงปิดปากครับเซตกล้ามดงกล้ามดำหัวของกล้ามดำนะครับหน้ากากแบบหน้ากากบุรุษปริศนาครับทุกคนแฟชั่นตาดงตาแดงของเราไปดูที่แฟชั่นเสื้อผ้ากันบ้างครับทุกคนครับชุดทรงชุดเซ็ตก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนครับนะนี่เลยนะครับทุกคนครับ Shadow Chaos สายอะไรเนี่ยเขาเห็นเขาใส่กันครับซีซั่น19 ก็มีเหมือนกันครับนี่เลยครับทุกคนครับซีซั่น17ซีซั่น19นะครับเสื้อแดงๆ Imperial Guard ของเราครับนี่เลยครับ 1,000 บาทเท่านั้นเองครับกล้ามดำของเราชุดซีซั่นครับ3 4 5เป็นไงทุกคนครับตึงๆแรงๆกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนครับ 1,000 บาทเท่านั้นเอชุดนะครับทุกซีซั่น2ซีซั่น3ครับ 1,000 บาทมาจัดจองได้เลยครับทุกคนครับแล้วก็แจ็คเก็ตพิชิตโกครับนะ ผมว่าตึงๆแรงๆกันเลยดีครับไปดูกันที่แฟชั่นรองเท้ากันบ้างนะครับทุกคนครับนะต่อไปนะครับดูกันที่รองเท้าครับ นี่เลยนะครับทุกคนครับชุดเซ็ตสายลงไฮไลท์เนี่ยไม่ควรพลาดนะครับทุกคนกล่องบัตรเพิ่มอื่นๆครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นคริสตัลลูกแก้วครับทุกคนครับนี่เลยนะครับบัตรอื่นๆอีกมากมายต่อไปดูกันที่ตัวละครของผู้หญิงกันบ้างครับว่าจะตึงจะแรงแค่ไหนนั่นเองครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นหัวคาบุกิอะไรต่างๆครับทุกคนแว่นตา RUOK มีแน่นอนครับ นี่เลยนะครับชุดเซ็ตของเราครับนะแว่นตา RUOK ครับทุกคนครับนะเซตแบบซูเหมยฟางของเราครับแล้วแว่นตา RUOK เนี่ยใส่กับแบบว่านะครับหัวของเขาเรียกว่าหัวอะไรนะ หัวอะไรเยอะแยะมากมายทุกคนนะใส่กันได้ครับทุกคนครับนี่เลยครับนะแฟชั่นเสื้อผ้าของเราก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนครับนะมาดูกันที่ แบบว่ากางเกงกันบ้างครับใส่ลงไฮไลท์เนี่ยทุกคนนั้นลงรัดรูปมีแน่นอนครับนี่เลยนะครับใส่แล้วเอาไปเล่นไฮไลท์กันเลยครับรองเท้า Carbon Speed ในโต running ของเราครับก็มีมาให้ครับทุกคนครับกล่องแพ็กเกจบัตรเพิ่มอื่นๆครับต่อไปดูกันที่แฟชั่นคู่หูกันบ้างครับทุกคน 1,000 บาทใครที่ตามหา ID 1,000 บาทผมบอกเลยว่า ID นี้คุ้มค่าคุ้มราคานะครับผมบอกเลยนะครับคอลเลกชันท่าทางไม่ว่าจะเป็นท่าดันพื้นนี่ครับ 1,000 บาทเท่านั้นเองครับสำหรับใครที่จะมาปิดบอกเลยว่ามาปิดกันได้เลยครับถ้าถ่ายรูปครับจ้อจ้ออะไรต่างๆครบเซตครับทุกคนครับนะนี่เลยผมว่าคุ้มนะเอาจริงคุ้มนะครับ 1,000 บาทเท่านั้นเองครับทุกคนครับนะถ้าใครมีเงิน 1,000 บาทเนี่ยบอกเลยว่ามาซื้อ ID นี้แน่นอนครับทุกคนดีกว่าทุกคนเอาไปเติมเองครับนะร่มสมาร์ทบูอะไรต่างๆครบเซตเลยครับภาพพื้นหลังรูปภาพตานะครับทุกคนก็มีมาให้มาดูอาวุธปืนกันบ้าง อาวุธปืนว่าจะเป็น M4 AK M14 สกากอซ่า SKS M2 49 ฟาร์มัส XM8 SVD ครับทุกคนครับนะนี่เลยนะครับนะ M60 N94 ลั่น2นะครับนะทรชนคนปล้นโลกก็มีมาให้ MG ที่ UMP MP5 7 กระบอก VS MP70 P90 ครับ shotgun คนนี้เลยครับทุกคนครับนะนี่เลยครับสเปอร์ครับทุกคนครับสไนเปอร์คา98พิซซันของเรามาลีอีกกระทะ3รูปแบบมิโนตัดอีก10ครับทุกคนครับไม้เบสบอลอีก4ครับทุกคนมีคาตานะไฟอยู่หน้าล็อบบี้ด้วยนะครับหมัดมาได้หมัดจริงจังอาวุธปืนนี่เลยนะครับทุกคนครับ11ครับทุกคนไอบอล14เป็นไงว่าตึงๆแรงๆอาร์เธอร์เรา M Getting ครับในราคา 1,000 บาทถ้วนถ้าใครสนใจทักเพจมาได้เลยนะครับโอเคครับอยู่กับรหัสสินค้า 618 ในราคา 600 บาทเชื่อม Facebook นะครับทุกคนครับนะหน้าโปรไฟล์ของเรามาด้วยนี่เลยนะครับนะเลเวล56ไลค์430ครับทุกคนสิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้เลยนะครับนะอันนี้อย่าแบบว่าใครที่ซื้อไปแล้วนะครับรีบเอาไปดันเลยนะครับเพราะว่าสิทธิ์ขั้นสูงนี้นะครับนะแค่50เองนะครับเอาไปดันถึง200ครับรีบซื้อไปเลยครับทุกคนนะครับมาดูที่คอลเลกชันครับไม่ว่าจะเป็นโคโนอันล็อกฮายาโตะ ครบเซตเลยนะครับทุกคนมาดูที่แฟชั่นกันบ้าง แฟชั่นของเราไม่ว่าจะเป็นหัวตาแดงหัวอะไรต่างๆหัวนี้ก็แรงเหมือนกันนะครับนะสตูดิโอมอยส์เมเกอร์อะไรต่างๆครบเซตครับดูที่แฟชั่นครับทุกคนครับเซตแบบว่าแคคเกอร์ของเรามิสเตอร์แคคเกอร์ครับนะตึงๆผ้าปิดปงปิดปากก็มีมาให้ครับทุกคนครับนะนี่เลยครับแฟชั่นหน้ากากตาดงตาแดงของเรามาดูที่สุดเซตครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นเสื้อแบบว่าวัยรุ่นปลาคาร์ฟของเราครับนะเสื้อแบบนี้เลยครับนะฮาคิอะไรต่างๆเนี่ยนักรบเหมันครับทุกคนกล้ามเจปูลูกบอลอะไรต่างๆสุดเซตตึงๆแรงๆกันเลยทีเดียวครับนะว่าจะเป็น Purple Tab ก็มีมาเอซุสสุดเท่สุดแรงเอซุส 12,000 นะครับไม่ใช่เอซุสแบบว่า499 179นะครับทุกคนครับนะกางเกงของเราก็มีมาให้ครับ ใส่แล้วเท่ใส่แล้วแลครับทุกคนครับบอกเลยว่านี่ครับรองเท้าครับนะในราคา600 บาทเท่านั้นถ้าใครสนใจเนี่ยกล่องของเราครับทุกคนแพ็กเกจตัวละครก็นี่เลยครับยังไม่ได้เปิดกันเลยทีเดียวบัตรเพิ่มอื่นๆครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นลูกแก้วคริสตัลบัตรเป็นชื่อลูกแก้วใหญ่เลยก็มีคริสตัลใหญ่เลยนะครับทุกคนครับนะผลึกคริสตัลกับเศษคริสตัลซื้อไปเนี่ยเปลี่ยนชื่อกันได้เลยครับ600 บาทเท่านั้นเองครับทุกคนมาดูกันที่ตัวละครของผู้หญิงกันบ้าง ว่าจะตึงจะแรงแค่ไหนครับนะแฟชั่นของผู้หญิงไม่ว่าจะเป็นหัวคาบุกินะครับหัวตามนี้เลยครับทุกคนครับว่าตึงๆแรงๆกันเลยทีเดียวครับนะแฟชั่นหน้ากากของเราครับก็ตามนี้เลยนะครับนะคนไม่ว่าเป็นหน้ากากนี้มีกันหรือเปล่าแค่นั้นแหละ นะครับของเท่ของแรงของเรามาดูกันที่แฟชั่นเสื้อครับแบบว่านี่ครับนะ Imperial กัปตันของเราครับใส่แล้วเท่ใส่แล้วแรงแน่นอนครับทุกคนครับกล่องดวงใจนะไม่ใช่ยังไม่ถึงครับทุกคนแฟชั่นรองเท้ากางเกงของเรานี่มากล่องดวงใจอะไรล่ะทุกคนนะมาไปดูที่คู่หูตัวละครครับ คู่หูของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนกฟีนิกซ์เลเวล7เลยครับทุกคนอัพ skin มาเต็มเลยครับทุกคนคอลเลกชันท่าทางก็นี่เลยครับทุกคนครับไม่เป็นท่านั่งท่าหัวเราะท่าโปรยเงินอะไรต่างๆท่าส่งหัวใจท่านั่งบัลลังก์ นี่ครับกระเป๋าสะพายสุดเท่สุดแรงครับกล่องดวงใจของเรานะครับยานพาหนะแอร์บอร์ดครับทุกคนครับ600 บาทเท่านั้นเองนะสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมมาปิดกันได้เลยนะครับทุกคนครับสำหรับใครที่แบบว่ามีงบ600ไม่เกิน 1,000 นะครับนะลองเอา ID นี้ไปพิจารณาได้เลยนะครับทุกคนครับคอลเลกชันหน้าทางนะครับเดี๋ยวพิจารณานานนะครับนะเดี๋ยว ID ออกก่อนนะครับนะนี่เลยครับ AK 19 วันบอกเลยว่าเล่น19 วันแล้วนำมาฝากขายต่อยังได้เลยนะครับเล่น19 วันเล่นเบื่อเล่นจนเบื่อก็ยังไม่หมดนะครับสกาของเรากอซ่า AKM 219 ฟาร์มาร์ XM8 ครับทุกคนครับ M60 AN94 ครับทุกคนมาดู SMG กันบ้างอยู่ที่ UMP MP5 skin นี้บอกเลยว่า หมดไป 6,000 เพชรอ่ะจริงๆนะครับนะทุกคนครับสำหรับใครสุ่มนะ 6,000 เพชรนะครับเนื่องจากว่าเลข lucky เราย่อมมันต้อง100 up นะครับถึงจะออกครับ P90 ครับทุกคนครับ shotgun ของเราก็ลูกซองยาวสปงสเปซสไน sniper ครับนะ Yellow Puma Kar 98 pistol ของเรามาลีกระทะนี่เลยครับมีดตัดไม้เบสบอลคาตานะครับฟิตของเราก็ตามนี้ระเบิดมือก็ตามนี้เลยครับนะไอบอลนะครับอาร์เธอร์ของเรามาด้วย M79 ในราคา600 บาทเชื่อม Facebook ถ้าใครสนใจทักเพจมาได้เลยนะโอเคครับอยู่กับรหัสสินค้า 619 ในราคา 1,500 บาทเชื่อม Facebook ครับทุกคนครับมาด้วยเลเวล 54 นะครับไลค์910 ขั้นสูงก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนครับนะเป็นหอแข่งลาดัสครับอัพโพไดส์อะไรต่างๆอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับดูที่แฟชั่นตัวละครครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นนี่เลยครับอาโลกอะไรต่างๆครบเซตครับทุกคนครับอาโลโคโน่ต่างๆตึงๆแรงๆกันเลยทีเดียวหมัดไฟหมัดโลกันนะครับนี่เลยครับแฟชั่นเสื้อผ้าของเราครับนะรองเท้าครับคาบุกิอสูรจันทราบอกเลยว่าตึงๆแรงๆที่ไม่นำมาอีกครั้งแล้วครับทุกคนครับนะคาบุกิไม่ว่าใครจะตามหาคาบุกิครับทุกคนครับคาบุกิก็ไม่เท่เท่าแบบว่าจันทราสีทองของเราครับทุกคนครับนี่เลยครับมาดูกันแฟชั่นเสื้อครับ เสื้อกล้ามเจปูลูกบอล Purple Tap อะไรต่างๆ Imperial Guard ครับทุกคนครับนะแบ็กกังฟูดากอนก็มีมาให้ครับซีซ่าของเราครับทุกคนครับตึงๆแรงๆกันเลยทีเดียวยากุซ่ามีแน่นอนครับต่อไปครับดูคนที่แฟชั่นกางเกงครับทุกคนครับสายไฮไลท์เนี่ยไม่ควรพลาดแน่นอนนะครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นนี่ครับกางเกงยากุซ่าของผู้ชายก็มีมาให้ครับทุกคนครับนะต่อไปครับดูคนที่รองเท้าของเราครับนะนี่ครับ สุดราชโปของเราครับทุกคนครับกล่องมันอื่นอีกมากมายครับไม่ว่าจะเป็นนะครับนะคริสตัลลูกแก้วครับก็ตามนี้เลยนะครับมาดูกันที่ตัวละครของผู้หญิงกันบ้าง จะตึงจะแรงแค่ไหนครับทุกคนครับหัวของเราแฟชั่นตาดงตาแดงคาบุกงคาบุกิซีซั่นนี้ก็มีมาให้ครับนะนี่เลยนะครับทุกคนครับนะเซตซูหมวยฟางสกาเลตเฟมครับนี่เลยนะครับหัวสุนัขจิ้งปอกทรงผมครับ เป็นไงครับทุกคนครับนะทรงผมนางสีดงสีดาครับทุกคนครับนะไม่ว่าจะเป็นรองเท้าตีนมงตีนหมีก็มีมาให้ครบเซตเลยนะครับทุกคนครับนะแฟชั่นทรชนคนปล้นโลกเป็นไงครับหนวดคงหนวดขาวก็มีมาให้มาดูกันที่แฟชั่นหน้ากากครับหน้าตาดงตาแดงอะไรต่างๆแฟชั่นเสื้อของเราครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็น Imperial Guard ครับนะเห็นไหมพูดชื่อจนแบบว่าจำได้เลยนะครับ นี่เลยนะครับทุกคนครับตึงๆแรงๆกันเลยครับมาดูกันที่แฟชั่นกางเกงครับ กางเกงไม่ว่าจะเป็นยากุซงยากุซ่าของผู้หญิงก็มีมาให้ครับทุกคนครับนี่ครับรองเท้าตีนหมีใส่แล้วเท่ใส่แล้วแล นะครับทุกคนครับนะสายผู้หญิงเนี่ยต้องใช่เลยครับทุกคนครับนะทรชนคนปล้นโลกของผู้หญิงครับนี่เลยครับกล่องมาดูกันที่คู่หูตัวละครกันบ้างนะครับ skin คู่หูตัวละครไม่ว่าจะเป็นนกฟินิกซ์เลเวล7เอาเรื่องเหมือนกันคอลเลกชันท่าทางครับไม่ว่าจะเป็นท่าบังกา I heart you โซนี่กระเป๋าสะพายสุดเท่สุดแลกล่องดวงใจของเราครับทุกคนยานพาหนะนะครับแอร์บอร์ดของเราก็นี่เลยครับมันนี่บอร์ดล่มชูชีพ ภาพพื้นหลัง ABC ถึง Z ครับทุกคนครับรูปภาพของเรานะครับทุกคนครับก็ตามนี้ตาของเรา ABC ครับต่อไปนะครับดูคนที่อาวุธปืนกันบ้างนะครับอาวุธปืนของเราไม่ว่าจะเป็น M4 AK ครับ M14 สกากอซ่า SKS M249 ฟาร์มัสนะครับทุกคนครับนะ M60 AN94 skin นี้บอกเลยว่าหายากมากๆ Carnival Gauntlet ครับนะ UMP MP5 นะครับ P90 ของเรา shotgun ลูกซอง EVO สีเขียวสเปซอีกหนึ่งกระบอกสไนปง Yellow Puma นะครับนะนี่เลยครับพิสตันมาลีกระทะ9รูปแบบมีดหัวตัดอีก 6 อันครับไม้เบสบอลคาตานะไฟที่หน้าล็อบบี้ก็มีมาให้ครับฟิตของเราไม่ได้หมัดโลกันที่แบบว่าไม่นำกลับมาขายนะครับสำหรับใครที่ไม่มีหมัดโลกันนี่บอกเลยว่าตึงๆแรงๆแน่นอนครับนะนี่เลยครับระเบิดมือไอวอลอีก 2 อันอาร์เธอร์ของเรามาได้หน้าไม้ M79 ในราคา 1,500 บาทถ้าใครสนใจทักเพจมาได้เลยนะครับโอเคครับอยู่กับหน้าสินค้า 620 ในราคา 2,500 บาทนะครับทุกคนครับเชื่อม Facebook นั่นเองครับนะ 2,500 บาทมาด้วยเลเวล 60 ไลท์1461 ครับสิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้เลยนะครับต่อไปดูกันที่แฟชั่นตัวละครครับตัวละครของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตึงๆแร่ๆฮายาโตะโคโนอโลกอะไรต่างๆครบเซตครับทุกคน 2,500 บาทนะครับนะนี่เลยครับหน้าโปรไฟล์อะไรต่างๆหัวโค้งหัวขาวก็มีมาหัวบราวันครับนี่เลยนะครับทุกคนครับหมวก FRUK สุดเท่สุดแรงของเรานี่ครับทุกคนแว่นตรงแว่นตาของเราก็มีมาให้ครับทุกคนครับนะไม่ว่าจะเป็นหัวโค้งหัวขาวครับนะใส่แล้วหล่อเท่เลยท่องเราทีเดียวครับทุกคนครับนะต่อไปนะครับดูที่แฟชั่นนะครับตาดงตาแดงธงชาติไทยเสื้อผงเสื้อผ้าครับไม่ว่าจะเป็น Mr. Smart Heart ครับทุกคนครับนะนี่เลย Sweet Heart ใส่แล้วว่าแบบว่าแต่งตัวเท่ๆครับทุกคนแล้วก็เซตแบบว่า Star Oracle ครับอธิวลาของเราก็มีมาให้ครับทุกคนครับนะ Shadow Chaos กล้ามเจปูลูกบอดซีซั่น Heroic Imperial Guard ครับ นี่เลยครับตึงๆแรงๆกันเลยทีเดียวครับทุกคนครับนะไม่ว่าจะเป็นเอซุสสุดเท่สุดแลก็มีมาให้ครับยากุซงยากุซ่าเลดไลน์ครับในราคา 2,500 บาทถ้าใครสนใจทักเพจมาได้เลยนะครับทุกคนครับเลดไลน์ของเราที่ว่า1ปีมี1ครั้งครับนี่เลยครับรองเท้าแบบว่ากางเกงขาวครับทุกคนครับนะกางเกงอาทิตย์เวลาของเราก็มีมาให้ นะครับทุกคนครับตึงตึงแรงๆกันเลยทีเดียวครับนะ Redline ของเราครับกางเกงปีกนกก็มีมาให้ครับ ดูที่แฟชั่นของรองเท้าครับ รองเท้าของเราก็ตามนี้เลยนะครับทุกคน Carbon Speed ก็มีมาให้ครับทุกคนครับนะใส่แล้วเท่ใส่แล้วแลของเราคริสตัลลูกแก้วครับทุกคนครับก็ตามนี้เลยนะครับมาดูกันที่แฟชั่นของผู้หญิงกันบ้างว่าจะตึงจะแรงแค่ไหนครับทุกคนตัดภาพไปที่เคลลี่เลยแล้วกันครับมันจะเป็นผ้าปิดปงปิดปากเซตแบบว่านี่เลยนะครับนะ Star Gazer ครับไม่ว่าใครนะครับที่ ว่าเลยตึงๆแรงๆนั่นเองครับทุกคนครับหัวแว่นตา UK แมสเก็บทรงนิดนึงก็มีมาให้ครับแว่นตา UK ก็นี่เลยครับหัวเอามงเอาหมวยของผู้หญิงผู้ชายครับ ตึงๆเลยนะครับทุกคนครับนะนี่เลยครับแมสเก็บทรงนิดนึงนะครับ หัวของเราผ้าปิดปงปิดปากแฟชั่นหน้ากากเสื้อผงเสื้อผ้าครับทุกคนครับก็ตามนี้ครับ Imperial Guard ของเรามนุษย์ยกหินอะไรต่างๆมีแน่นอนครับทุกคนครับนะเสื้อแบบว่านี่เลยนะครับนะกางเกงก็มีมาให้ครับทุกคนครับนะกางเกงปีกนก Angel Wing ครับที่บอกว่าไม่นำกลับมาขายมาหลายปีแล้วประมาณ 3-4 ปีแล้วครับนะ Angel Wing กางเกงปีกนกนะครับไปดูกันที่คู่หูตัวละครกันบ้าง คู่หูของเราไม่ว่าจะเป็นนกฟีนงฟีนิกของเราครับทุกคนหมาเพนดี้มีแพนด้าคอลเลกชันท่าทางครับไม่ว่าจะเป็นท่าหมัดจริงจังไซตามงไซตามะของเรา นี่เลยนะครับกระเป๋าสะพายสุดเท่สุดแลกล่องดวงใจก็มีมาให้ยานพาหนะ airboard ของเราครับทุกคนครับนะนี่เลยครับร่มชูชีพ ASUS Smart Blue อะไรต่างๆครบเซตภาพพื้นหลัง นะครับทุกคนรูปภาพของเรา A B C ถึง Z ต่างเราก็ตามนี้เลยนะครับเราไปดูอาวุธปืนกันบ้าง 2,500 บาทได้อะไรบ้างครับ AK ของเราก็นี่เลยครับ AK มังกรขาว M14 ครับทุกคนครับ skin นี้บอกเลยว่าตึงๆแหล่ๆนั่นเองครับ Corsa S M249 ครับ FAMAS SM8 M60 AN94 ของเรา USMG ของเราอยู่ที่ UMP MP5V SMP40 P90 Thompson shotgun ก็ตามนี้เลยครับสปงสเปซสไนปง sniper pistol ของเราครับทุกคนมาลีกระทะอีก 5 รูปแบบมีดหัวตัดอีก 6 ไม้เบสบอลอีก 4 ครับนี่เลยนะครับไม้เบสบอลคาตานะไฟฟ้าด้วยนะครับทุนคาตานะถือหน้าล็อบบี้สุดเท่สุดแดฟีดของเราโมได้หมัดจริงจังที่ไม่นำกลับมาขายระเบิดมืออีก 14 รูปแบบไอวอลอีก 9 อันครับทุกคนครับนะเป็นไงเยอะแยะมากมายมี Ice Wall S ด้วยนะครับนะอาร์เธอร์ของเรามาได้หน้าไม้ M79 Gatling ในราคา 2,500 บาทถ้าใครสนใจทักเพจมาได้เลยนะครับ